วัสดีครับผมสวัสดีทุกคนด้วยนะครับยินดีต้อนรับสู่ map Rock Fruit นะผมนี่ก็จะมาสอนทำพลังหนมน้านะผมก็เริ่มต้นที่อย่างแรกนะผมให้ทุกคนไปที่เกาะขนมได้เลยนะผมเมื่อทุกคนมาถึงที่เกาะแล้วนะผมทุกคนมี bacon cream นะผมเพื่อหาไอศครีมนะผมแล้วก็ bacon candy นะผมเพื่อหา lollipop นะผมแล้วก็ต่อไปนะผมก็จะเป็นการหาขนมปูไทยนะผมขนมปูไทย อันนี้มันเอาออกจากเกมไปแล้วนะผมแต่ก็สามารถหาได้จากการซื้อจากอีเวนต์วาเลนไทน์นะผมจาก NPC วาเลนไทน์นะผม NPC วาเลนไทน์ตัวนี้นะผม มันจะมีโอกาสที่จะมีหนมน้ามาขายนะผม ก็ให้ทุกคนฟาร์มช็อกโกแลตนะผมจากเกาะวาเลนไทน์นะผมแล้วก็มาซื้อหนมปูไทยนะผมแล้วก็ไป craft ได้นะผม แต่ถ้าก่อนหน้านี้ตอนที่มันทำมาได้นะผมก็คืออยู่ในโต๊ะ craft อันนี้นะผมก็ตอนนี้ได้ออกไปแล้วนะผมก็ถ้าทุกคนมีของครบแล้วก็ให้ไปทำได้เลยนะผมถ้าผมทุกคนเมื่อทุกคนมาถึงก่อนแล้วทุกคนมาตรงนี้นะผม มันจะมี NPC ตรงนี้อยู่ตรงนี้นะผม ก็ให้ทุกคน เอาหนมปูไทยมานะผมแล้วก็ไอศครีมครับผมกับ lollipop นะผมแล้วก็เงิน 1,500 ล้านนะผมในการทำหนมน้านะผมต่อไปจะเป็นการรีวิว skill นะผมไปจะเป็นการรีวิว skill หนมน้านะผมเริ่มต้นที่ skill แรกนะผม skill Z ปาขนมกินนะผมแล้วก็ระเบิด skill ต่อไปนะผม skill X เป็นการกินขนมเพื่อ heal เลือดนะผมตอนนี้ heal ไม่ทันตายนะผมเป็นการกินขนมเพื่อ heal เลือดนะผมแล้วก็ต่อไปนะผม skill C นะ แล้วก็ skill ต่อไปนะผม skill V นะผม
น้องน้องน้องครับพี่ นมนะ ขนมให้ผม
ไอ้หนมหนม
เฮ้ยจริงเหรอเฮ้ยผมอยากกินพอดีเลยผมโอ้ยขนมนี้น่ากินนะเนี่ย
ก็จะเป็น skill ที่มี cutscene นะผมแล้วก็ skill one shot นะผมก็แอนิเมชันค่อนข้างบางนะผมก็ขออภัยด้วยนะผมนี่คือทั้งหมดของคลิปนี้นะผมในการทำหนมน้านะผมถ้าชอบก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆที่เราจะลงด้วยนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะผมสวัสดีครับบ๊ายบาย